สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะเราก็จะมาสอนเพื่อนๆสร้างรหัสผ่านเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับไฟล์เอกสารของเรานะคะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นการล็อกไฟล์เอกสารของเราก็ได้เนาะเพราะว่าบางครั้งอะค่ะในไฟล์ของเราอาจจะเป็น เอกสารส่วนตัวเอกสารสำคัญหรือว่าเอกสารความลับนะคะที่เราไม่ต้องการให้คนที่เขาไม่มีสิทธิ์รับรู้เนี่ยมาเปิดไฟล์เอกสารของเราดูได้เนาะ มีไม่กี่ขั้นตอนนะเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ ไฟล์เอกสารของเราเนาะที่เราจะต้องการสร้างรหัสผ่านใช่ไหมคะแล้วมาตรงนี้เลยนะมาตรงที่คำว่าไฟล์ ตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วเลื่อนลงมาเลยมา info ตรงนี้จะเห็นคำว่า protect workbook คลิกเลยค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะเราก็เลือกอันนี้เลย encrypt with password คลิกเข้าไปค่ะเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านเลยนะตรงนี้ก็เราแนะนำนะคะต้องเป็นรหัสผ่านที่ทุกคนจำได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราลืมรหัสผ่านเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดไฟล์ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะใส่แล้วก็อาจจะไปจดไว้ในที่ที่ อีกที่หนึ่งที่เราคิดว่าเราจะ ไปหาเจอเวลาเราลืมรหัสผ่านเนี้ยนะคะอันนี้เราใส่ไปเลยเราใส่456แล้วกันนะ แล้วก็กดโอเค เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านอีกรอบนึงก็คือเป็นรหัสผ่านเดียวกับเมื่อกี้เลยก็คือ456แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วก็กดโอเคเลย เมื่อเราใส่รหัสผ่านไปแล้วตรงนี้ค่ะ Protect Workbook เนี่ย เขาจะขึ้นเป็นสีเหลืองละ เป็นอันเสร็จแล้วเราก็กดคำว่า Save ตรงนี้นะคะ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราลองปิดไฟล์ไป ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราลองเปิดดูซิว่า เขาจะถามรหัสผ่านเราไหมของเราชื่อนี้นะดับเบิลคลิกไปเลย เนี่ยค่ะเมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้ว เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านถ้าเราไม่ใส่รหัสผ่านปุ๊บเราจะไม่สามารถเปิด ไฟล์นี้ขึ้นมาดูได้นะเมื่อกี้ใส่ไปเลยรหัสของเราก็คือ456เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถดูข้อมูลในไฟล์นี้ได้แล้วถ้าเราใส่รหัสผ่านเข้าไป แล้วถ้าเราต้องการที่จะเอารหัสผ่านออกล่ะทำยังไงทำได้เหมือนกันนะคะก็คือมาที่ไฟล์แล้วก็มาที่เดิมเลยนะ info ตรงนี้ค่ะ protect workbook คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเป็น encrypt with password ตรงนี้มันจะติดรหัสอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราใส่เป็น 456 นะ เราลบออก แล้วเราก็กดโอเค จากนั้นให้เราเซฟก่อน1ครั้งด้วยนะคะ สังเกตตรงนี้นิดนึงว่าที่แรกมันจะมีแถบสีเหลืองๆใช่ไหมคะ ตอนเราใส่รหัสผ่านเนาะ แต่เมื่อเราเอารหัสผ่านออกปุ๊บแถบสีเหลืองๆตรงนี้จะหายไปละ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟค่ะ ปึ๊บ ลองปิดไฟล์ไปค่ะ แล้วลองเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งซิว่า มันมีให้ใส่รหัสผ่านอีกไหม อันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เราเอารหัสผ่านออกไปแล้ว เป็นไงบ้างคะ การสร้างรหัสผ่านเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับไฟล์เอกสารของเรา ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ คิดว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ในการทำงานของเพื่อนๆได้เนาะสำหรับเอกสารที่เป็นเอกสารความลับส่วนตัว เอกสารสำคัญที่ไม่ต้องการให้ใคร รับรู้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ